มีคนดูแค่ 33 เมื่อวานก่อนมีคนดู 100 คนมันก็จะแข่งกันไง ถ้า 33 มันก็ไม่ต้องแข่งกันมากมายเท่าไหร่ เนี่ยเห็นป่ะ น่ารักป่ะ ใครคิดว่าคาวาอี้กด 1 แล้ว かわいいです。かわいいですかこれ。かわいいんですよ คือเซไตไม่อยากให้นะ บอกตรงๆ ไม่อยากให้เพราะอะไร มันน่ารักมาก แต่ที่ให้ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเซไตซื้อมา <laughs> เผื่อตัวเองแล้วด้วย <laughs> แล้วก็คือมันน่ารักถึงขนาด แต่เซไตจำราคาไม่ได้เนาะว่ามันกี่บาท แต่รู้สึกน่าจะหลัก 80 ขึ้นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าถูกกว่า 80 เนี่ยมันจะเป็น โอ้โห มันจะเลิศมากนะถ้าถูก เพราะมันเก๋มาก มันเป็นคล้ายๆปฏิทินทุกคน มันเป็น 100 day planner เราสามารถเอาตัวนี้มา challenge ได้นะ เดี๋ยวเซไตจะทำเป็นแบบ challenge ตัวเองว่าจะทำอะไรดีเนาะ 100 วัน อาจจะทำต่อเนื่องก็ได้ หรือไม่ต้องต่อเนื่องก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเนาะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ เดี๋ยวเซไตเปิดหน้านี้ เนี่ย หน้านี้มันมี 100